Sisters and brothers of the Fifth Fleet,
เอาเลยครับ กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านและก็ยินดี
it's time.
ต้อนรับ เข้าสู่ Channel The Moof ครับ
I'll keep my farewell brief.
วิดีโอ เนื้อเรื่อง Monster Hunter World episode ที่
Never was much with words.
หนึ่ง ครับ
Once you board this ship,
ซึ่งจากข้อมูลที่ผมถาม เพื่อนๆพี่ๆที่เป็นแฟนเกมนี้เขาบอกมาว่า
there's no turning back. The next ground your feet touch will be that of the new world.
นี่คือมอนฮันภาคแรกที่มี เนื้อเรื่องนะ ก็ เลยเป็นหน้าที่ของผมอีกเช่นเคยนะครับที่อาสามาทำเนื้อเรื่องให้คุณผู้ชมได้รับ ชมกัน
If any of you have lost your nerve, then step away now,
โดยเนื้อหาจะเป็น แบบสรุปคร่าวๆครับ
and let no one judge you.
เอาละเหตุการณ์มันเริ่มต้นจากการเดินทางไปยัง
Very well.
New World หรือว่าโลกใหม่ของหมู่มวลมหา
Then sail safe and strong,
ประชาชน
and may the Sapphire Star
ซึ่งตัวเอกของเรื่องก็จะเป็นกลุ่ม Hunter A-list นะครับ
light your way.
ที่กำลังเดินทางมากับขบวนเรือลำดับที่ ห้า หรือว่า The Fifth Fleet ซึ่งคณะเดินทางที่รวมกลุ่มนักล่าและก็ทีมสนับสนุนเหล่านี้นั้นมีชื่อรวมๆว่า The Commission คำถามต่อมาก็คือ New World คืออะไร ส่วนตัวผมมองว่ามันคือการเล่นคำให้ล้อไปกับชื่อเกม Monster Hunter World ครับ เป็นเหมือนการเปิดศักราชบทใหม่ของเกมล่าแย้ที่มีอายุมายาวนาน ซึ่งจริงๆแล้ว New World ไม่ใช่โลกใหม่นะครับ แต่ว่าเป็นทวีปใหม่ และความสำคัญที่สุดของ New World ก็คือมันเป็นดินแดนที่ Elder Dragon มากมายเดินทางมายังที่นี่ ฉะนั้น The Commission ก็จะมาเพื่อค้นหาคำตอบนี้นั่นเองครับ อีกทั้งจากข้อมูลยังบอกว่า The First Fleet หรือกองเรือขบวนแรกที่มายังที่นี่นั้นเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อ สี่สิบ ปีก่อน นั่นก็หมายความว่าพวกเขาพยายามศึกษาค้นคว้าวิจัยสิ่งที่เกิดขึ้นมานานพอสมควรแล้วนั่นเองครับ ทีนี้การล่าจะต้องจัดทีมกันสองคนครับ ซึ่งตัวละครของเราก็ยังไม่มีคู่หู ทว่าเหตุการณ์เมื่อกองเรือใกล้ถึงฝั่งก็ทำให้เราได้คู่หูเป็นสาวน้อยสดใส ที่มีแรงบันดาลใจในการสำรวจโลกนะครับ โดยผมขออนุญาตเรียกเธอว่าแฮนเลอร์ ทักทายกันเล็กน้อยก็เกิดความวุ่นวายขึ้นมาทันทีนะครับ เมื่อหนึ่งใน Elder Dragon ตัวล่าสุด
Listen to that. The waves are picking up.
ที่เพิ่งมาถึงได้ผุดจากท้อง ทะเล
That's gotta mean landfall.
ว่ากันว่ามันคือสัตว์โบราณที่แบกภูเขาไฟไว้บนหลังและชื่อของหมอนี่ก็คือซอร่าแมกดารอสเอาล่ะไปชมกันครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
<laughs> You're on the A-list, right? There. I happen to be an A-lister myself.
We need to get out of here. I've got an idea. This. Wow. The new world. Oh. Huh? No, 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 no.
เราเดินทางมาถึง New World ได้สำเร็จนะครับ แต่ว่าจากการถูกโจมตีก็ทำให้ต้องแยกมาจากสมาชิกลูกเรือคนอื่นๆ ซึ่งเป้าหมายของเราก็คือการไปยังแอสเทราหรือว่าเมืองป้อมปราการของ The Commission
What's this?
ทีนี้เมื่อเดินทางมาถึงก็จะมีพี่ล่ำบึกคนนี้เข้ามาช่วยเราเอาไว้นะครับ และเขายังได้แนะนำสถานที่ต่างๆภายในแอ สเทราให้อีกด้วย
Let's go.
และส่วนลุงผมขาวคนนี้ก็คือ Commander ซึ่งเป็นปู่ของพี่ล่ำบึกนั่นเองครับ
After tracking a migrating elder dragon across the sea, the Fifth Fleet have finally arrived in Astera.
จากนั้นจะเข้าสู่การ
Give them a warm welcome.
ประชุมนะครับ โดยเราจะได้ยินนิยามของการเคลื่อนย้ายมาของมังกรโบราณว่า
They're a fine group, worthy comrades who will help see the Research Commission's long efforts
Elder Crossing โดย monster ตัวล่าสุดที่มาที่นี่ก็คือซอร่าครับตำนานยังเล่าอีกว่า Elder Dragon นั้นกำเนิดขึ้นมานานมากๆ
finally rewarded. Would you like to say a few words?
ตั้งแต่ยุคเริ่มต้น
Thank you, sir.
ของมนุษยชาติเลยก็
We're ready to roll up our sleeves and get our hands dirty.
ว่าได้ ความสำคัญของพวกมันก็คือพวกมันจะ ส่งผลต่อระบบ
This here is the Commission's core team.
นิเวศทั้งเปลี่ยนแปลง
It's your job to fulfill that promise.
ก่อเกิดและก็ ทำลายครับ ซึ่งมนุษย์นั้นหวั่นเกรงเรื่องนี้มากๆเอาละครับ
All right.
เรื่องราวจุดเริ่มต้นโดยรวมก็จะประมาณนี้เนาะ จากนั้นก็จะเป็น gameplay ที่เราล่ามอนตั้งแต่ตัวเล็กๆไปจนถึง monster ระดับ สี่ถึงหก ดาวเลยทีเดียว โดยเหตุผลของการล่าก็จะมีตั้งแต่การศึกษาวิจัย การขับไล่ไปจากพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับ รวมทั้งการหลบหนีเพื่อสร้างแคมป์ ขยายอาณาเขตให้กับแอสเทรา Map เริ่มต้นที่เป็นที่ตั้งของ Astera ก็คือ Ancient Forest นะครับ ส่วน map ที่ สอง ก็จะเป็นพื้นที่ทะเลทรายเรียกว่า Wild Spy West ซึ่งการมาพื้นที่ตรงนี้ในตอนแรกก็คือการมาตั้งแคมป์เพื่อขยายพื้นที่ปักหลักให้กับ Astera ครับ โดยเหตุการณ์ในตอนนี้เราจะต้องหนีราเทียนแล้วก็ต่อสู้กับแบรอนครับ ซึ่งเมื่อเอาชนะได้พี่หนุ่มผมเปียก็ปรากฏตัวขึ้น ซึ่งเขาเป็น hunter แห่ง The First Fleet ที่เดินทางมายังที่นี่นะครับ
The years fly by faster
แถม ยังเป็นเพื่อนกับ Commander อีกด้วย
than I can count them. I too am a hunter of the First Fleet. Might I trouble you to share your tale with me?
Continent.
จากนั้นเมื่อรวบรวมข้อมูลได้ในระดับหนึ่งนะ
Our researchers have done some projections.
ครับ Commander จะเรียกประชุมอีกครั้ง เพื่อบอ กว่าทีมของเขานั้นสามารถตาม
Now we know where Zorah Magdaros will go next.
รอยซอร่าแมกดารอสได้แล้ว ซึ่งมัน กำลังเดินทางไปยังพื้นที่ที่เรียกว่า
It's heading for the Great Ravine.
Great Ravine
The Great Ravine.
และเป้าหมายของเขาไม่ใช่กำจัดมัน
The huge valley out past the Wildspire?
นะครับ แต่ว่าต้องการที่จะจับซอร่าให้ได้มากกว่า ซึ่งมันดูเป็น
Correct.
แผนการที่ไม่มีทางเป็นไป
So I have a proposition for all of you.
ได้นะครับแต่ว่าโอกาสที่จะเข้าใจ Elder Dragon นั้นเป็นเรื่องที่ยากมากๆ
I say we try and capture Zorah once it gets there.
ซึ่งนี่ ก็เป็นโอกาสที่สำคัญ
Have you gone mad?
ปัญหาอยู่ที่ว่าก่อนไปนะครับ เราจะ ต้องกำจัดแอนจานาร์นะครับ
Capture it?
หรือว่า monster ตัวร้ายหนึ่งในสาม
Hear me out. The ravine is the perfect terrain.
ที่ชอบมา ป้วนเปี้ยนแถวแอสเทราซะก่อน
Right.
เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับเมืองในขณะที่พวกเขาเกือบ
Good, then.
ทั้งหมดนั้นออกล่า Elder Dragon ครับ
Let's get this show on the road. We have an Elder Dragon to capture.
และก็เป็นหน้าที่ของนักล่าแห่งกองเรือที่
Everyone,
ห้า อย่างเราอีกเช่นเคยครับ ที่จะต้องออกล่ามอนสเตอร์ตัวนี้ และเมื่อเอาชนะได้ก็จะเข้าสู่การเตรียมการครั้งสุดท้าย ก่อนเริ่มกระบวนการจับซอร่าโดย Commander จะเป็นผู้มอบหมายหน้าที่นี้ให้กับทุกๆคนครับ
much to discuss. All our preparations are complete, and I have all of you to thank for working double time to make it happen. I'm especially impressed with the fifth for hunting the Anjanath despite being new here. When the time comes, you know what to do.
จากนั้นพวกเขาจะไป เตรียมการ รับมือในพื้นที่เกรทราวีนเพื่อรอการมาถึงของอสุรกายที่เขาตามหา
The operation will commence at daybreak.
และฉากต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นนะครับไปชมกันเลย
Sounds like we got our work cut out for us, eh, old man?
By next moonrise, Zora will be in chains. Get to your posts now!
เอาละการต่อสู้กับซอร่านั้นเป็นการ tag team กันสู้ของ hunter ทุกหมู่คณะนะครับเพื่อยับยั้งการเคลื่อนไหวของมัน รวมทั้งก็จะมีการบุกโจมตีขึ้นไปยังลำตัวของมันด้วยครับโดยเราจะต้องทำลายแกนพลังของซอร่าลง แต่ว่าแค่นั้นยังไม่พอนะครับเพราะว่าเมื่อซอร่าเริ่มอ่อนแอ กลับมีการปรากฏตัวของเนอร์กิกันเต้ขึ้นนะครับมอนสเตอร์มาสคอตของภาคนี้เข้าโจมตีแล้วก็ขัดขวางเหล่านักล่าเอาไว้ และมันได้นำไปสู่บทสรุปของปฏิบัติการในครั้งนี้ครับ
He's from the first! Master!
No way.
และผลสุดท้ายก็พลาดไปนะครับ เพราะว่าไม่สามารถจับกลุ่มซอร่าเอาไว้ได้ เหตุผลหลักๆข้อหนึ่งก็คงจะมาจากการบุกโจมตีของเนอร์กิกันเต้นั่นเอง ที่พวกเขานั้นไม่ได้คาดการเอาไว้ตั้งแต่แรกครับพวกเขากลับไปยังแอสเทราอีกครั้ง
Underway.
ซึ่ง commander นั้นสั่งการให้คนของเขาเดินเรือกลับไปยังโอเวอร์เพื่อรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นกับ The Guild และให้พวกเขาตัดสินใจต่อว่าจะให้ The Commission ดำเนินการอะไรต่อ
Whatever you worry, sir.
แต่ว่ายังไง
I've been watching the sea churn,
ก็ตามนะครับ commander ก็มองว่ามันเป็น โอกาสในการเก็บข้อมูลเพิ่มเติม
waiting for my chance to tame it again.
เพราะเส้นทางที่ซอ ร่าผ่านไปได้เปิดช่อง
It seems that the fissure in the Great Ravine has not only given us a,
ทางให้พวกเขาเดิน ทางตามรอยเหล่านั้น
but an opportunity as well. Together, we're going to brave whatever lies on the other side and find Zorah Magdaros' trail.
สรุปก็เป็นหน้าที่ของเราอีกเช่นเคยนะครับที่จะต้องเดินทางผ่านเกรทราวีนไปตามเส้นทางของซอร่าแมกดารอสซึ่งมันได้นำพาพวกเขาไปเจอพื้นที่ใหม่ที่เรียกว่า Coral Highland ที่นี่เราจะถูกโจมตีโดยมอนสเตอร์ปริศนาแล้วก็ร่วงหล่นลงมาครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ได้รับการช่วยเหลือเอาไว้โดยใครบางคน จากนั้นเราจะถูกพามายัง Research Base นะครับ แล้วก็ที่นี่ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ แต่ว่าเป็น The Third Fleet นะครับ หรือว่ากองเรือที่ สาม ซึ่งผู้นำกองเรือนี้เป็นผู้หญิงอีกด้วย ดูเหมือนว่ากองทหารของเธอจะมาติดอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปต่อไม่ได้นะครับ ทำให้ไม่ได้ข่าวเรื่องการจับซอร่าของนักล่าที่เหลือ อีกทั้งผู้นำคนนี้แนะนำให้เราลองสำรวจพื้นที่ของ Coral Highland ดูเผื่อว่าจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมครับ ปัญหาก็คือการสำรวจไม่พบวี่แววอะไรเลย ผู้นำก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วมันมีพื้นที่ที่อยู่ต่ำลงไปอีกนะครับ ซึ่งเราเรียกดินแดนตรงนั้นว่า Rotten Vale ซึ่งก็จะเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยซากมอนสเตอร์ที่ตายแล้วครับ รวมทั้งมอนสเตอร์ที่กินซากเป็นอาหารอีกด้วย ทว่าการไปยังที่นั่นจะต้องทำการซ่อมเรือซะก่อน เรื่องก็เลยเฉลยว่าเรือขบวนที่สามลำนี้ได้รับการดัดแปลงให้เป็น airship ได้นะครับ และเราก็ต้องล่ามอนสเตอร์เพื่อหาวัตถุดิบมาซ่อมเรือเหาะให้กลับมาบินได้อีกครั้ง และมอนสเตอร์เป้าหมายก็คือพาลูมูนะครับ หรือว่าหนูพองลมนั่นเองครับ จากนั้นเมื่อซ่อมเรือสำเร็จนะครับ เราก็จะเดินทางไปยัง Rotten Vale ได้ และก็ภารกิจของการมาที่นี่เบื้องต้นเลยก็คือการตั้งแคมป์สำหรับการล่า และก็การเก็บรวบรวมข้อมูลที่หาได้ครับ
Hey, over there. What do you think? There! Heads up!
นอกจากนี้เรายังได้เจอกับคุณย่านักล่าที่เคยช่วยเราเอาไว้ในตอนแรกนะครับ ที่เราถูกโจมตีเมื่อเดินทางมาถึงคอรอไฮแลนด์ใหม่ๆ
I'm from the First Fleet. You folks are lucky to be alive.
ทว่าการสำรวจ Rotten Vale ก็ยังไม่เจอซอร่าอีกเช่นเคยครับ พวกเขาเลยตัดสินใจเดินทางลงไปให้ลึกกว่าเดิม แต่เป้าหมายก็คือเราต้องผ่านพื้นที่ออกล่าของมอนสเตอร์เจ้าถิ่นอย่างเลเจน่า
It's breathtaking.
ฉะนั้นก็ต้องเอาชนะเลเจน่าให้ได้ซะก่อนอีกเช่นเคยครับ
Rafinos. Hey, I think I found something.
Let's set her down. Or not. As I thought.
Oh, oh! Ah.
ทีนี้เมื่อผ่านลงมาได้เราเริ่มพบเบาะแสของซอร่า แต่ก็ต้องถูกโจมตีโดยโอโดการอนนะครับ มอนสเตอร์นักล่าร่างสีแดง ทว่าคุณย่านักล่าก็มาช่วยล่อเอาไว้ทำให้เราหลบหนีไปได้ครับ แต่ว่าจะทิ้งคุณย่าให้สู้ตามลำพังก็คงจะไม่โอเคเนาะ สุดท้ายเราก็เลยตามไปช่วยแล้วก็เอาชนะโอโดการอนได้ในที่สุดครับ
Can she be with you?
การได้พบกับคุณย่าอีกครั้งก็ทำให้เราได้แชร์ข้อมูลกัน โดยสรุปก็คือ Rotten Vale คือดินแดนวาระสุดท้ายของเหล่ามอนสเตอร์
The Veil is where monsters come to rest.
ในความหมาย ก็คือมอนสเตอร์ทุกตัวเมื่อถึง เวลาที่มันสัมผัส
They sense the end and make their way here.
ได้ถึงความตาย พวกมันก็จะเดินทางมายังที่นี่เพื่อเป็นสถานที่พักพิงแห่งสุดท้าย ก่อนที่จะกลับคืนสู่
Their bodies become nutrients that feed the coral highlands.
ธรรมชาติและก่อเกิดเป็น สิ่งมีชีวิตใหม่ต่อไป และพวกเขาสันนิษฐานว่าซอร่าแมกนารอสก็คงจะไม่
From death rises new life,
ต่างกันนะครับ หมอนี่เดินทางมาที่นี่เพื่อกลับสู่แหล่ง พักพิงสุดท้ายก่อนตายนั่นเอง
which after a cycle returns to the Veil to die again.
ปัญหาก็คือตอนนี้ซอร่าไม่ได้อยู่ที่นี่ครับ โดยคุณย่าก็ แนะนำว่าให้ลองตามหาชนเผ่าไวไวเรียนดู
What's that?
เพราะว่า The First Wyverian อยู่ที่นี่มาก่อนพวกเขา
Who's at the heart of Zorah Magdaros'
และเราน่าจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจากบุคคลเหล่านั้นครับ
resting place? Or at least it should be. The clues are all here, but Zorah is nowhere to be found.
It was drawing in and
การตามหา The First Wyverian นั้นเราจะต้องกลับไปที่ Ancient Forest ครับ โดยการเผชิญหน้ากับราทาลอสได้นำไปสู่การพบกันของชนเผ่ายุคแรกของที่นี่
Found you.
The First Wyverian นั้นไม่ยอมบอกความลับให้นะครับ ซึ่งต้องแลกมาด้วยการพิสูจน์ตนเองในการเอาชนะราทาลอสและก็เดียบลอสให้ได้ซะก่อน ทีนี้เมื่อเอาชนะยอดของห่วงโซ่อาหารอย่างมอนสเตอร์ทั้งสองตัวลงได้ The First Wyverian จะเฉลยว่าซอร่านั้นหลงทางครับ จริงๆมันควรจะไป จบชีวิตที่
Thanks to the Fifth Fleet's diligent efforts, we've learned a number of things.
Rotten Vale เพื่อปลด ปล่อย Bio Energy เพื่อให้กำเนิดชีวิต ใหม่
One, that Zorah Magdaros is heading for the Everstream.
แต่ว่าซอร่านั้นถูก ดึงดูดด้วยพลังงาน Everstream ของ New World ครับ
Two,
และมันกำลังเดินทาง ไปยังที่นั่น
upon its death, It'll release the bioenergy it has stored.
ว่ากันว่า Everstream คือ แกนกลางของหัวใจของ New World
And three,
ฉะนั้นถ้าซอร่าตายที่นั่น ก็จะเป็นการทำลาย
that the Everstream.
Yes, sir.
New World ไป ด้วย
I did a little digging, and the Everstream borders the ocean, right?
แฮนเลอร์คู่หูของ เราก็เลยเสนอว่าเราควรจะล่อให้มันเดินทางไปยังมหาสมุทรแล้วก็ ไปตายที่นั่นแทน
So if we can lure Zorah Magdaros out onto the open water...
ซึ่งมันจะไม่ ส่งผลกระทบ ต่อโลกแถมยังเป็นการก่อกำเนิดชีวิตในมหาสมุทรอีกด้วยครับ
We can mitigate the blast.
จากนั้นพวกเขาก็เตรียมการทั้งหมดและก็กำลังเดินทางไปยัง
And the bioenergy released can start a whole new ecosystem in the ocean.
พื้นที่ริมทะเล ที่เป็นเส้นทางไปยัง Everstream ครับ
All right.
ณตรงนี้ Commander จะทวนแผนการทั้งหมดอีก ครั้ง รวมทั้งอาวุธสำคัญที่ใช้ขับไล่ซอร่าก็คือ
Let's go over the operation.
Dragonator ครับ
The subterranean channel Zorah Magdaros is using continue deep underground.
สุดท้ายพวก เขาจะทำสำเร็จหรือไม่นะ ครับผมจะทิ้งวิดีโอตอนนี้ไว้กับฉากจบของเรื่องราวใน Low Rank ครับ
We'll have one shot to divert it here when it surfaces.
ซึ่งเนื้อเรื่อง ต่อจากนี้จะมีอะไรต่อคงต้องรอชมกันในตอนต่อๆไปนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเล่น ถึงเนื้อหาแค่
If we let it slip by,
นี้ยังไงก็รอชมที่ Channel The Moof อีก
it's out of our reach forever.
เช่นเคยครับ เอาล่ะวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับ
That's why
พบ กันใหม่ตอน
I'm breaking out the big guns.
หน้า สวัสดีครับ
This is the Dragonator. We'll use it to drive Zorah back and divert it out into the open sea. The target will be coming at us full tilt. So your job is to wear it down and try to keep it in check. Be relentless. Are we clear here?
Very yes, yes, sir.
Right. One more thing. Nergigante is bound to show up to try to make a mess of this. If it gets in our way, it's up to you to stop it. This whole operation rides on how well you do that. We can do this. Scout ahead. Signal us if you spot any trouble.
It's coming.
Move out! Use everything at your disposal. I want eyes everywhere. Fight hard and stay smart. Where's my Dragonator?
Ready when you are.
Good. Fire!
We did it!
Hmm. Yes!
<laughs> Nice.
Yeah! It's over.
Yes. It only took forty years.
Yeah.
Grandfather?
Hmm. So, ready to go home?
Hmm.